มาลุ้นหลังสุดท้าย
เห็นไหมบ่ล่ะ หลังสุดท้ายเนาะ
ครับ
อู้ อู
โอ้
้ย ป๊าด
ปลาซิวขาวงามๆเลยเนาะ
หลังสุดท้าย อุ้ยคืองามแท้ อุ้ย
งามแห้ง
หมันหมันหมัน อุ้ยใส่งามๆเลยถ่ายรูปไหม อืม เกลียด ยังตัดไป อู้ ปลาซิวขาว อู้ สึกหน่อยอยู่แต่ว่าตัวงาม
แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงห่องหาใส่ตุ่มคือเก่าจ้า มาในเสาร์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่าสิโศกสิหมานบ่จ้า มื้อนี้สาวนางเดินทางสองคนจ้า มาใส่มื้อนี้กะมาบ่ไกลบ้านจ้ะมาแถวลำโดมจ้ะ ลำโดมหน่อยมื้อนี้สาวนางบ่ได้เดินทางขึ้นภูจ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางสองคนจ้ะ มาใส่ น้ำลำโดมจ้ะ ไปลุ้นไปชมเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานอิหยังแน่จ้ะ น้ำก็ยังไหลอยู่จ้ะน้ำใสเหลียวเห็นเบิดจ้ะว่าสิมีปูมีปลาเขาบ่จ้ะไปลุ้นไปชมกันจ้า จ้าสาวนางก็ลงห้องใส่ตุ่มคือเก่าจ้ะ สิใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายเด้อจ้ะ เหยื่อของเฮากะเป็นห้ำเป็นโครงไก่คือเก่าจ้ะ สาวนางก็สิบ่ได้ใส่จมเด้อจ้ะ มื้อนี้ใส่บ่จมจ้ะ
เป็นจั่งใดน้อหลังแรก
โอ้
ถืออยู่เนาะ
นี่อยู่ กุ้งด้วยนี่ กุ้งทั้งกุ้งทั้งปลา หลังแรกจ้ะหลังแรก น้าว ปลาซิวเขาตัวงามอยู่เนาะ
ครับ
เป็นไงเนาะหลังที่สองอุ้ยเสร็จละโจ้แม่ อู
อ้าว้
อู้ โยดจ้าโยด
โยดอยู่เนาะ
จ้ะปลาซิวเขา
กุ้ง
อ่า มีแต่ปลาซิวเขาเนาะ
ครับ
ปูบ่ค่อยหลายเนาะ อ้าว มีรุ่นมีรุ่นจ้า
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ กุ้งเนาะ
ครับ
กุ้งมุงจ้ะ กุ้งกามแดงเนาะ ปลา
ปลาหยังล่ะนะ
ปลา ปลาตะทุ อู้ย ปู กุ้ง
ถือกุ้งเนาะ
จ้ะ ปลา แท่งเข้าไปได้จังไหนเบิ่ง
หลังนี้สิเป็นกุ้งเนาะ
จ้ะ กุ้งปูจ้ะ ทำหมดเลยเนาะ
ครับ
ปูก็สิเก็บใส่ผ้าแยงเด้อจ้ะ จังสิบ่เต็งปลาเนาะ
ครับ
โอ้ย เป็นยังไงเนาะ โอ้ กุ้ง
กุ้งเนาะ
จ้ะ แต่ว่าบ่หลาย บ่มีเหอะบ่ สะสมเนาะ
ครับ
สะสมเรื่อยๆจ้ะ มื้อนี้ก็ เราเอาตุ่มมาประมาณสิบกว่าหลังเนาะ
ครับ
สิบสี่สิบห้าหลังจ้ะ ลุ้นเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้ สิได้พออูพอแกงพอป่นบ่เนาะ
ครับ
โอ
โอ้
้
กุ้งเนาะ
กุ้งอู้
อุ้ย
กุ้งกุ้ง เดี๋ยว ขึ้นบ่ได้ อ้าวลังนี้ก็สิมาเป็นกุ้งส่วนหลาย อืม กุ้งใหญ่เนาะ
ครับ
อุ้ยนี่ มีแต่ตัว เป็นจังไหน
หลังนี้บ่ปานใดเนาะ
ปู
ถือแต่ปู
ปลาก็ได้อยู่ เอาผ้าแยงมันสิจับปูออก เป็นปูก็สิจับใส่ถุงแยงจ้ะ จั่งสิบ่เต็งกุ้งเต็งปลาเนาะ
ครับ
ป๊าด โอ้ย หนีบมืออยู่เด้นี่ ปลาซิวเขาคือตัวงามแท้ อุ้ยกุ้ง จ้ะ ล้วนๆเลย กุ้ง ปู
ถือปูเนาะ
มีแต่ปู ปลาบ่เข้าเนาะ
ครับ
สงสัยกระปูเขานี่ปลาเพิ่นบ่อยากเข้าเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นย้าน ย้านแรงคันปูเข้าก่อน โอ้ย หนีบเด้ ปูน้อยหนีบมือ อืมเพิ่นพือกามไว้ท่า จับกุ้ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห นี่หน่อยหนึ่งก็หนีบเจ็บคือกันเนาะ ปลาคอกะ
แม่น
แม่น อืม เขียด ยังตับเต่า ปลาซิวขาว อุ้ย ถึกหน่อยอยู่แต่ว่าตัวงาม
แม่น
นี่
เท่เท่เท่
ปู ใส่งามกัน อืม
ตุ่มขาดครับพี่น้อง
ตุ่มขาด ปลาปลาซิวเขาเนาะ มันซ้อนเนาะบาง ตัวงามแฮง จับปู จับปูอีกคือเก่า จับปูใส่แยง ไปดองเนาะ
ครับ
เออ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  โอ้ย หนีบยังเจ็บ ตัวน้อยๆนี่หนีบเจ็บ กุ้งออกน้ำมั้ย
ยังอยู่
นี่ กุ้งออกน้ำกับปู อุ้ยปลาซิวเขาเนาะ เด็ดหลายๆเด้ ตัวงามแห้ง เอาคือหยังไงเนี่ย คือส่งหยัง อุ้ย
กุ้งเนาะ
กุ้ง อุ้ย ทั้งกุ้งทั้งปลา
ปู
เขาเบ็ดเสร็จเลย ครบ
สามอย่างเลยเนาะ
เสร็จ <laughs> ครบเสร็จเลย ทั้งสามอย่าง
เอามาเทเอาเท
นี่ค่ะ พูน ครบเสร็จเลย เขาทุกอย่าง
เป็นจั่งใดน้อ
ห้ามเบิดอยู่เด้อ เนาะ อื้ออื้อดุดดุดดุด อุ้ย
อุ้ย หลังนี้ถึกปลาเว้ย
ปลาปลาปลา มีแต่ปลาซิวเขา กุ้งไม่มีเนาะ
ครับ
นั่งมีกุ้งบ่มี มีปลา ตุ่มขาดบ่ ขาถ่ายเด้ ไก่หนาม ปู
ถึกปูเนาะ
มีแต่ปู ปลาบ่เขาเนาะ
ครับ
สงสัยกระปูเขานี่ปลาเพิ่นบ่อยากเข้าเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นย้าน ย้านแรงคันปูเข้าก่อน อุ้ย หนีบเด้ ปูน้อยหนีบมือ อืมเพิ่นพือกามไว้ฐาน จับกุ เออเออเออ โอ้โห นี่หน่อยหนึ่งก็หนีบเจ็บคือกันเนาะ ปลาคอกัง
แม่น
แม่น อืม เขียด ยังตัดไป อู้ ปลาซิวขาว อู้ย ถึกหน่อยอยู่แต่ว่าตัวงาม
แม่น
นี่
เท่เท่เท่
อู้ยปู ใส่งามกัน อืม
ตุ่มขาดครับพี่น้อง
ตุ่มขาด ปาดปลาซิวเขาเนาะ มันซ้อนเนาะบาง ตัวงามแห้ง จับปู จับปูอีกคือเก่า จับปูใส่แยง ไปดองเนาะ
ครับ
เออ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  โอ้ย หนีบยังเจ็บ ตัวน้อยๆนี่หนีบเจ็บ กุ้งออกน้ำนะ
ยังอยู่
นี่ กุ้งออกน้ำกับปู อุ้ยปลาซิวเขาเนาะ เด็ดหลายๆเด้ ตัวงามแห้ง เอาขึ้นอย่างไงนะ คือส่งอย่าง อุ้ย
กุ้งเนาะ
กุ้ง อุ้ย ทั้งกุ้งทั้งปลา
ปู
เขาเบ็ดเสร็จเลย ครบ
สามอย่างเลยเนาะ
เสร็จ <laughs> ครบเสร็จเลย ทั้งสามอย่าง
เอามาเทเอามาเท
นี่ค่ะ พูน ครบเสร็จเลย เขาทุกอย่าง
เป็นจังไดน้อ
ห้ามเบิดอยู่ได้อ เนาะ อื้ออื้อดุดดุดดุด อุ้ย
อุ้ยหลังนี้ถึกปลาเว้ย
ปลาปลาปลา มีแต่ปลาซิวเขา กุ้งไม่มีเนาะ
ครับ
นังมีกุ้งบ่มี มีปลา ตุ่มขาดบ่ ขาถ่ายเด้ ไก่หนาม
เป็นจังไดน้อหลังนี่ คือบ่
บ่ทันรู้ โอ้ย โอ้
ถือตัวละ กด
อืมปลาซิวเขาตัว ตัวงามเนาะ
งามแล้วล่ะ มันบ่ค่อยเห็นปานใดมันสะท้อนแสง
<laughs> อืม เอา เพิ่นว่าสะท้อนแสงเอาเขาห่ม
อ๋อ อ๋อ
เอาเขาห่มให้เพิ่นก่อน
ขาด
<laughs> จีกแบบขาด <laughs> เฮ้ย ดึงออกจีกแบบขาดเลย ตืมกับกระปูกัดแหน่มันนี่
แห่แต่ขาตืม
<laughs> ใช่ล่ะ ออกมาทองหัวหน้า มันจับ อุ้ยหนีบดีแฮะ ปุ๊ ปุ๊ เดือนสิริ โอ้
อ๋อถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่ ปลาคอกลาง
กับกุ้งเนาะ
กับกุ้ง สงสัยเพิ่นเขากินกุ้งบ่จัก
แม่น
อืม
โคกะ
โอ้กุ้งตัวงาม อืม หั่นหมดบ่ โอ
อ้าว
้ โยดเลย
ตะกุ้ง
ครับ กุ้ง เดี๋ยวเด้อ ปลาคอกลาง เอาครบเสร็จเลย
สามอย่างเลยเนาะ
สี่
สี่
สี่อย่าง กุ้งปูปลาคอกลางสิว สี่อย่าง
ตุ่มกระขาดีละ
ตุ่มกะขาด บ่ขาดจังได้แล้วก็ปูเหลือ ฉันเพิ่นได้เข้าเลยค่ะ แค่อยู่มันบ่กัด ให้ปลาออก พอสามตัวมัน อู้
อ๋อ
เพิ่นบ่ทันเข้าเนาะ
ครับ
ห้ำเบิดติละ ก็เพิ่นสิบ่เข้า ตอมตุ่มอยู่ ปลาซิวข้าวไซส์สวยๆมึงแน่พู ลอยอยู่น้ำ น้ำใสเลียวเห็นน่ะตัวปลาเนาะ
ครับ
อืมไซส์สวยๆจ้ะ ปู ปู บูกุ้ง ปู งามคัก
มาลุ้นหลังสุดท้าย
เห็นไหมบ่ล่ะ หลังสุดท้ายเนาะ
ครับ
อู้ อู
โอ้
้ย ป๊าด
ปลาซิวขาวงามๆเลยเนาะ
หลังสุดท้าย อุ้ยคืองามแท้ อุ้ย
งามแห้ง
หมันหมันหมัน อุ้ยใส่งามๆเลยถ่ายรูปไหม
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะหลังสุดท้ายเนาะอุ้ยใส่งามๆเลย
ครับ
ปาด เอาเอา ตุ่มขาดเบาๆ
ขาด
ไปเลยจ้ะ
ไปแล้วตัวหนึ่ง
ไปเลยตัวนึง
ปู
อุ้ยหลังนี้เนาะ ใส่สวยๆเลยจ้ะ ใส่บิ๊กๆเลยจ้ะ นางเอกของปลาได้นี่ ปลาซิวเขา เอาใส่ละ โอ้ยปูน แม่จ้ะ ปูน มันจะใส่งามๆเนาะ
ครับ
นี่นะ ปูน เอ้ามันนี้ยังคงความหมานคือเก่าเนาะ
ครับ
ได้พอได้อู้อยู่ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดใดยอดหมานจ้ามื้อนี้สาวนางลงหวยลงหองหาใส่ตุ่มจ้ามื้อนี้หมานเป็นปลาซิวเขาจ้าเป็นกระปูหินจ้ากุ้งกามแดงจ้า ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า มื้อนี้ปลาซิวเขามีแต่ใส่งามๆจ้ากับกุ้งเนาะ
ครับ
จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า